ตาสุขีมาขั้นได้
อ่าฮะ วันนี้คุณแม่มาเที่ยวที่ไหนคะ
วัดเต่าทองค่ะ
วัดตาทองสมัยแต่ก่อนเคยเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่เคยเคยเล่าให้ฟังหน่อยสิว่า
โอ้อันนี้แม่ก็ไม่รู้นะเพราะว่าไม่ใช่ถิ่นฐานของแม่
ใช่แม่เคยมาเที่ยวไหมคะที่นี่บ้านตามมแต่ก่อน
เคยมาแต่ไม่เคยมานี่ได้ยินเออได้ยินแต่ว่า
เอาจริงเหรอ
อะไร พระเต่า วัดทีวัดทีเขาเอิ้นวัดสูงวัดสูง
อ่าวัดสูงอืม
แต่ไม่เคยขึ้นนะนี่ครั้งแรกนะ
โอ้ของชีวิตเลยเหรอ
อ่ะ
อุ้ยตายแล้ว
ไม่เคย
จนคุณแม่จะมรณะโลเกแล้วนะคะตั้งแต่สมัยแต่ก่อนดิฉันมาเยี่ยมนะคำลาก็จะมาผ่านแต่ที่นี่นะคะเดินผ่านมาตรงนี้ นะคะเดินมาเดินมาเดินมาบ่อยมากเลย นี่ก็คือบรรยากาศของวัดโบราณนะคะมีอายุหลายร้อยปีมากนะคะเป็นที่ตั้งถิ่นฐานของคนลาวเนาะ ค่ะ คนลาวที่มาจากประเทศลาวนะคะแต่ก่อนแต่เก่านะศิลปะนี่ก็น่าจะถูกนำมาจากประเทศลาวนั่นแหละเนาะค่ะอันนี้ก็จะเป็นบริบทเป็นเนินเนินเขาสูงนะคะอันนี้เขาจะเรียกว่าวัดสูงนะคะ วัดสูงเนาะ วัดสูงเดี๋ยวเราจะไปวัดต่ำดูนะคะนี่จะเป็นต้นมะขามนะคะที่เกิดมาพร้อมๆกับที่นี่เลยนะคะ เนี่ย ผู้คนเกรงขาม